สวัสดีครับ พบเจอกับบ่าว ยุทธเช่นเคยเนาะครับ มื้อนี้ก็เข้าป่าครับตามเคยนะครับ ฝนตก เดินทางขึ้นเขาครับพี่น้อง พุ้นละ หาหน่อไม้ลงหน่อไม้ไล่ครับ ตามวิถีชีวิตคนอีสานบ้านเฮาเนาะครับ เส้นทางก็สิทุลักทุเลแหน่พี่น้อง ฝนตกเนาะครับ เดินทางลำบากแหน่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็น้ำลดแหน่ครับ ฝนบ่ค่อยตกแฮงปานใดเมื่อคืนครับ น้ำก็เริ่มลงแหน่เนาะครับ คือเก่าครับ ทีมงานสาวอุบล สาวแมวเนาะครับ ประมาณนี้เนาะพี่น้อง จุดที่ 1 ครับ จุดที่ 1 นะครับ จุดที่ 1 จุดที่ 1 ผ่านจุดนี้ไปก็ ถนนหนทางก็สิลาดชันแหน่ครับ นี่คือจุดแรกนะครับ เส้นทางครับพี่น้อง ร่มรื่น เย็นสบายนะครับ น้ำธรรมชาติครับพี่น้อง น้ำฝนเนาะครับ ไปเรื่อยๆ พี่น้อง ย่างไปเรื่อยๆ พี่น้อง ถนนก็สิลาดชันแหน่ครับ แหม ค่อยเป็นค่อยไปครับพี่น้อง ย่างยากแหน่ครับ ถนนหนทางก็ได้ ผู้บ่คุ้นเคยเนาะครับ ผู้บ่คุ้นเคยเส้นทาง ผู้บ่เคยมา แนะนำเด้อครับ อย่ามาผู้เดียวเด้อ อย่างน้อยต้องสองถึงสามคนขึ้นไปเนาะครับ อาจจะหลงได้เนาะพี่น้อง ถามว่าหลงบ่ หลงแน่นอนครับ ถ้ามาผู้เดียวเนาะครับ มาสองมาสามก็ ผู้บ่รู้บ่เคยก็ออกห่างหมู่บ่ได้แหละพี่น้อง ต้องอยู่ใกล้ๆ เนาะครับ ใกล้กับหมู่ ออกห่างหมู่แหน่ก็อาจจะหลงได้เนาะพี่น้อง ไปเรื่อยๆ เนาะพี่น้องเนาะ พบเจอกันในคลิปหน้าครับผม ฝากไว้ส่ำนี้ครับ คลิปนี้ครับ